สวัสดีครับพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดนะครับ กรุงเทพวัดปลายทางเด่นชัยนะครับวันนี้ได้รถตักอัสตอมนะครับสี่หนึ่งศูนย์แปดนะครับ ที่ออกวาระมาใหม่นะครับ ประเดิมเที่ยวแรกครับกับการทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจอดอยู่ที่สถานีอยุธยานะครับกำลัง ขนส่งสัมภาระเข้าสู่ตัวรถบผอยู่นะครับ ตอนนี้ทางสถานีนะครับให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองเอ้ยหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ สถานีต่อไปนะครับชุมทางบ้านภาชีนะครับ ไปแล้วครับออกวาระมาใหม่ครับลั่นๆไปแล้วครับ ขอบคุณนะบคลนะครับที่ทักทายนะครับ แล้ว ใหม่ๆเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ